คนที่มีความสุขในชีวิตเขามักจะทำอยู่3สิ่งนี้ครับ ประการที่1ก็คือว่าเขามักจะขอบคุณอยู่เสมอ เขาขอบคุณสำหรับสิ่งต่างๆ แม้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ดูแล้วเล็กน้อยมากนะครับ ขอบคุณสำหรับอาหาร ขอบคุณสำหรับกาแฟ ขอบคุณสำหรับการได้ใช้เวลาพักผ่อนเพียงเล็กน้อย ขอบคุณสำหรับการได้มีกิจกรรมดีๆนอกบ้าน ขอบคุณสำหรับการไปเดินเที่ยวพักผ่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการที่ได้ไปใช้เวลาที่มีคุณภาพกับคนที่ตัวเองรัก ขอบคุณสำหรับความสัมพันธ์ดีๆที่มีอยู่กับคนรอบข้าง การขอบคุณนะครับมันจะสร้างพลังใจให้ มันจะสร้างความสุขให้ ฝึกขอบคุณอยู่เสมอนะครับ ที่จะทำให้เรานั้นมีชีวิตที่มีความสุขได้ การขอบคุณจะสร้างพลังใจให้กับเราโดยอัตโนมัติเองเลยนะครับ มันจะรู้สึกว่าโอ้ฉันรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ฉันได้รับ ฉันจึงขอบคุณสิ่งเหล่านั้น แม้ว่ามันเป็นสิ่งที่เล็กน้อยก็ตาม และประการที่2ครับชื่นชมยินดีกับความสำเร็จนะความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าความสำเร็จนั้นมันจะเล็กมันจะน้อยมันจะใหญ่โตเพียงไหนนะครับ ให้มีความรู้สึกชื่นชมยินดีกับสิ่งนั้น เพราะว่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแล้วเรารู้สึกชื่นชมยินดีกับมัน เรารู้สึกมีความสุขกับมัน มันจะช่วยเติมพลังให้กับเราครับว่าโอ้แม้แต่เรื่องขนาดนี้เรายังทำสำเร็จได้นะฮะมันจะส่งพลังใจให้กับเราว่าการลงมือทำในเรื่องที่ใหญ่ขึ้นในเรื่องที่ดีมากขึ้นในเรื่องที่มีความท้าทายมากขึ้นนั้น เราสามารถที่จะทำได้ มันสามารถที่จะส่งพลังใจให้กับเราได้แต่เมื่อเรามีความสำเร็จเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับ มันก็เติมพลังชีวิตให้กับตัวเอง มันก็เติมความสุขให้กับตัวเอง และประการที่3ก็คือการให้การแบ่งปันนั่นเองนะการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ดังนั้นเองนะครับคำพูดนี้ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ให้เรามีการให้ไม่ใช่เพียงแต่การให้ด้วยเงินอย่างเดียวนะครับ เป็นการให้ความรู้ เป็นการให้ความสุขกับคนอื่น เป็นการให้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่าเราสามารถที่จะให้ได้และตรงกับความต้องการของผู้รับ การให้เองนะครับเป็นการที่ทำให้เรามีความสุข มีการแบ่งปันเกิดขึ้น มีการเติมพลังชีวิตให้กับคนอื่นนะครับ เมื่อเขาได้รับสิ่งที่เขาจำเป็น เขาก็รู้สึกขอบคุณเราในสิ่งที่เราได้ให้กับเขาไป ดังนั้นเองนะครับ การให้การแบ่งปันจึงเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เรามีความสุขได้ เมื่อคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด คิดเป็นก็เปลี่ยนได้ ผมคุณชายพงศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ